ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนกว่าๆไหมแม่ เที่ยงคืนจะตี 1แล้วนะครับผม ร้านอื่นปิดร้านหมดแล้วนะครับ แต่ว่า ร้านเราลูกชิ้นช้อปปิ้งยังทำงานต่อครับผม เพราะว่าเรามีออเดอร์ใหญ่ นะครับผมจากแม่ขวัญแล้วก็พี่เล็กแบนโซนะครับผม แม่ขวัญ 22 กิโลพี่เล็กแบนโซ 10 กิโลนะครับผมต้องปั้นส่งพรุ่งนี้นะครับ เราก็เลยต้องรีบเร่งภายในคืนนี้เลยนะเพื่อจะนำออเดอร์ส่ง ห้องเย็นภายในพรุ่งนี้นะครับผม แล้วก็ยังมีออเดอร์ของหลาย ๆ คนที่ แบบ 5 โลบ้าง 4 กิโลบ้าง 2 กิโลบ้างนะครับผมที่แบบว่าสั่งมาเรื่อย ๆ ตอนนี้นะครับผมซึ่งวันนี้ ครั้งที่แล้วชอปเปอร์ปิ้งตาเหลือกวันนี้ชอปเปอร์ปั้นตาเหลือกแน่นอนครับผม แต่ไม่เป็นไรเราสู้นะครับผม เพราะว่าลูกชิ้นช้อปปิ้งของเราเนี่ยมันอร่อยจริง ๆ นะครับผมและเดี๋ยวถึงเทศกาลปีใหม่แล้ว ทุกคนก็สามารถมาสั่งได้นะ ช่วงปีใหม่ สั่งก่อน สั่งไปชิมก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวชอปเปอร์ขอตัวไปปั้นต่อก่อนนะครับ สู้ สู้คืนนี้เราไม่ได้นอน แต่เรา ได้เงินเราโอเค <laughs> บ๊ายบาย